มองเรื่องวันที่สิบที่ไทยกำหนด deadline ในการจัดการพื้นที่บ้านหนองจานยังไงครับ
ครับก็วันนี้ท่านนายกได้ให้สัมภาษณ์แล้วนะฮะว่าจะใช้มาตรการทางด้านกฎหมายโดยมอบให้ผู้ว่าสระแก้วเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการ
ครับ
เพราะนั้นภาพในวันที่สิบเนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยอยากจะเห็นคือภาพที่เจ้าที่ของจังหวัดนะรวมทั้งเจ้าที่กรมป่าไม้รวมรวมถึงตำรวจเนี่ยสนธิกำลังและเข้าไปจับกลุ่มนะบุคคลที่อาศัยอยู่ในบริเวณหมู่บ้านหนองจานกับหนองหญ้าแก้วนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการรื้อสร้างสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดแล้วก็ล้อมรั้วนะครับซึ่งตอนนี้รัฐบาลเพิ่งอนุมัติงบล้อมรั้วมาแปดร้อยกว่าล้าน
ครับ
นะผมผมคิดว่าหมู่บ้านหนองจานเนี่ยควรจะเป็นโมเดลแรกของการล้อมรั้วนะครับแล้วก็เอาคนไทยเนี่ยที่มีเอกสารสิทธิ์บริเวณนั้นกลับเข้าไปอยู่
ครับ ทำไมถึงอยากให้แบบเริ่มที่ที่ที่หนองจานเนี่ย
เพราะหนองจานเนี่ยมันเป็นความถูกต้องและชอบธรรมหนึ่งคนที่อาศัยอยู่ตรงนี้นะบุกรุกแผ่นดินไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองเนี่ยเขาอยู่มาแล้วสี่สิบหกปีสามเนี่ยทางการเราได้ทำหนังสือบอกล่วงหน้าไปแล้วยื่นกำหนด deadline ไปแล้วเพราะนั้นการยื่นกำหนด deadline ถ้าเราไม่ทำเนี่ยกฎหมายของเราเนี่ยจะไม่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่ามันจะเป็นการที่ทำให้กัมพูชาเนี่ยจะใช้ไอ้แบบหมู่บ้านหนองจานลุกลานลุกเอ่อลุกล้ำเราไปตลอดแนวชายแดนนะแต่ถ้าเราทำที่หมู่บ้านหนองจานสำเร็จเนี่ยผมเชื่อว่ากัมพูชาเนี่ยจะไม่กล้าที่จะมาลุกล้ำกับเราแบบนี้อีกแล้วแล้วก็จะทำให้กฎหมายเราศักดิ์สิทธิ์นะฮะแล้วก็จะทำให้ชาวบ้านที่เขามีเอกสารสิทธิ์อยู่บริเวณบ้านหนองจานเนี่ยเขามีความเชื่อมั่นในระบบกระบวนการยุติธรรมของไทยนะครับ
ถ้าวันที่สิบชาวบ้านไม่ออกคิดว่ามันจะบานปลายหรือว่ามันจะกัมพูชาจะทำ
ไม่ครับวันนี้นะผมบอกให้กัมพูชาจะออกไม่ออกเนี่ยอยู่ที่เราคืออย่าไปอ้างว่าถ้าชาวบ้านกัมพูชาไม่ออกจะทำไงมันอยู่ที่เราเพราะมันเป็นแผ่นดินเรากฎหมายเราแล้วเรามีเจ้าหน้าที่เยอะแยะนะครับถ้าแค่คนหมู่บ้านหนองจานทำไม่ได้เนี่ยคุณไม่ต้องไปทำอะไรกับกัมพูชาอีกแล้วไม่ฮะมันเป็นหน้าที่ด้วยนะนะครับแล้วมันเป็นสิทธิ์มันเป็นความถูกต้องแล้วก็มันเป็นความชอบธรรม